ดูร้านฟุกเช้านี้ที่วุ่นวาย นี่นี่นี่ ตาทิว ตาทิวทำอะไรอ่ะ คือของเหรอหุยเอาไปส่งไหนเนี่ยตาทิวไปไหนวันนี้ตาทิวไปไหน
ไปนาอินไปว่าเอา
ไป ไปส่งที่อาอินนะคะ อันนี้ครั้งที่สองนะคะ อันนี้อะไรอะคะ
เพื่อนครับ
ไปส่งที่ไหนอะคะ
นายางครับ
โอ้กระเบื้องกี่กล่องคะเนี่ย
เก้าสิบกล่องครับ
เก้าสิบกล่องใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไปเลยเหรอ
กำลังจะไปแล้วครับ
โอเคจ้า โอเค อันนี้ไปดายางนะคะ ไปส่งอะไรคะวันนี้ค่ะ
ฮะ
ไปส่งอะไรคะ
เบื้องครับ
กระเบื้องเหรอคะ
ครับ
ไปไหนคะเนี่ย
ไป
คิดนานจังเลย ไปส่งที่ไหน
ไปส่ง นาอิน
อ๋อ มีอะไรไปบ้างอ่ะ
มีพวกปูนพวกไอ้อ่างซิงค์มีเหล็ก มี กระเบื้องหลายๆอย่างครับ
อ๋อ โอเคไปส่งดีๆนะคะ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ไปไหนเนี่ย
ไปนาอินครับ
ไปส่งอะไรบ้าง
ไปส่งอิฐบล็อกเหล็กแล้วก็ปูนครับ
อ๋อ ส่งเยอะเลย
เต็มรถครับสองคันเลยครับวันนี้
เก่งมาก <laughs> บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ <laughs> ไปแล้วนะคะ
ถึงแล้ว ถึงนาอินแล้ว บ้านกำนันเดียว น่ะ ข้างใน อยู่ข้างในจ้ะ ถึงบ้านลูกค้าแล้วจ้า แล้ว สวัสดีค่ะ